สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องวิบัติ 4 กันนะครับ เป็นหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย
ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวะหรือปัจจัยที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ที่อาจจะส่งผลต่อชีวิตหรือการกระทำของเราได้นะคะ
ครับผม แล้วเราจะมาดูกันว่าจะทำความเข้าใจแล้วก็รับมือกับเรื่องพวกนี้ในโลกยุคปัจจุบันของเรายังไงได้บ้าง
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ หัวข้อนี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะคะ ต้องบอกก่อนแต่การทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆ
ครับ
รอบตัวเรามากกว่า ทั้งที่เราอาจจะควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้
อ๋อ เพื่อที่เราจะได้ปรับตัวหรือหาทางแก้ไขได้ดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ คือการรู้เท่าทันสถานการณ์นั่นเอง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย วิบัติ 4 ก็คือสภาพที่ไม่ดีหรือไม่เหมาะสม มีอยู่ 4 อย่างหลักๆ เนาะ
ค่ะ
มีคติวิบัติ อุปธิวิบัติ กาลวิบัติ แล้วก็ปโยควิบัติ
ค่ะ
เริ่มที่ตัวแรกกันเลยไหมครับ คติวิบัติ
ได้เลยค่ะ คติวิบัติ ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ก็คือการเกิดหรือการไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดี ไม่เหมาะสมอะค่ะ
เช่น
อย่างเช่นเกิดในที่ที่แบบทุรกันดารมากๆ ขาดโอกาส หรืออยู่ในสังคมที่เสื่อมโทรม คือมันไม่ส่งเสริมให้เราอยากทำความดีหรือพัฒนาตัวเองได้เต็มที่เลยแบบเนี้ยนะคะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องของสถานที่เป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าในยุคนี้คำว่าถิ่นหรือสภาพแวดล้อมเนี่ย มันคงไม่ได้หมายถึงแค่ที่อยู่จริง ๆ เสมอไปหรือเปล่าครับ อาจจะหมายถึงสภาพแวดล้อมออนไลน์ที่เราใช้กันเยอะๆ หรือแม้แต่วัฒนธรรมองค์กรในที่ทำงานอย่างนี้ด้วยไหมครับ
โอ้เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ในปัจจุบันเนี้ยคำว่าคติอาจจะขยายความไปได้ถึงสภาพแวดล้อมดิจิทัล ชุมชนออนไลน์ที่เราเข้าไปมีส่วนร่วม หรือแม้แต่วัฒนธรรมในองค์กรที่เราทำงานอยู่จริงๆ
ครับผม
การเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมเรานี่เลยสำคัญมากค่ะ การตระหนักรู้เรื่องนี้ก็จะช่วยให้เราพยายามเลือก หรือถ้าแบบเลือกไม่ได้จริง ๆ นะคะ ก็ต้องหาทางบรรเทาผลกระทบจากสภาพแวดล้อมนั้นๆ ให้ได้มากที่สุด
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก งั้นมาต่อกันที่ตัวที่ 2 อุปธิวิบัติ อันนี้ผมเข้าใจว่าเกี่ยวกับเรื่องร่างกายหรือรูปร่างภายนอกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อุปธิวิบัติจะหมายถึง การมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ หรือไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ อย่างเช่น อาจจะพิการแต่กำเนิด ร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วยง่าย หรือว่ามีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เป็นไปตามค่านิยมของสังคม ซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อโอกาสในชีวิต หรือแม้แต่ความมั่นใจของเราได้นะคะ
เรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับ เพราะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยมีประเด็นเรื่องbody image การให้ค่ากับรูปร่างภายนอกเยอะมาก การเข้าใจเรื่องอุปธิวิบัติแบบนี้ มันจะช่วยให้เรามองเรื่องร่างกายตัวเอง หรือร่างกายคนอื่นเปลี่ยนไปไหมครับ แล้วมันต่างจากการที่เราแบบยอมจำนนต่อข้อจำกัดเฉยๆยังไงครับ
อืม ต่างกันค่ะ การเข้าใจอุปธิวิบัติเนี่ย ไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ แต่มันคือการยอมรับความจริงของสภาวะร่างกายณปัจจุบัน เพื่อที่เราจะได้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
หรือหาทางพัฒนาศักยภาพด้านอื่น ๆ ของเรามาทดแทน ไม่ใช่เอาแต่เปรียบเทียบกับคนอื่นจนตัวเองเป็นทุกข์ มันคือการสร้างความเข้มแข็งจากข้างในมากกว่าค่ะ แล้วก็มองหาคุณค่าอื่น ๆ ในตัวเอง หรือในคนอื่นที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องร่างกายอย่างเดียว
อืม ชัดชันขึ้นเยอะเลยครับ โอเค ต่อไปคือกาลวิบัติ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องเวลาหรือยุคสมัย
ใช่ค่ะ กาลวิบัติคือการเกิดผิดยุคผิดสมัย หรือว่าอยู่ในช่วงเวลาหรือสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเหมาะสม อย่างเช่น เกิดในยุคสงคราม เศรษฐกิจตกต่ำมากๆ การเมืองวุ่นวาย หรืออยู่ในช่วงที่สังคมมีค่านิยมแปลกๆ ที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งมันทำให้การทำความดี หรือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้นนะคะ
อันนี้น่าสนใจเพราะบางทีเราก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ตอนนี้ด้วยนะอะไรแบบนี้ มันเหมือนเป็นโชคชะตาที่เราควบคุมไม่ได้เลย แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยการเข้าใจกาลวิบัติมันช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงครับ มันต่างจากแค่การบ่นว่า โอ๊ยเวลาไม่ดีเลยเฉยๆยังไง
การเข้าใจกาลวิบัติคือการรู้ว่าปัจจัยเรื่องเวลาและสถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อเราจริงๆ
ครับ
แต่ไม่ใช่การปล่อยให้มันมากำหนดทุกอย่างในชีวิตเรา การตระหนักรู้ตรงเนี้ยจะช่วยให้เราไม่ประมาท รู้จักเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง หรือใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่าที่สุด หรือบางทีก็ต้องรู้จักรอจังหวะที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่บ่นไปวันๆนะคะ แต่คือการวางแผนแล้วก็ปรับตัวภายใต้ข้อจำกัดของเวลานั้นๆ
เข้าใจครับ และสุดท้ายตัวที่ 4 ปโยควิบัติ อันนี้จะเกี่ยวกับความเพียรหรือการกระทำของเราเองโดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะ ปโยควิบัติคือความบกพร่องในเรื่องความเพียรพยายามของเราเอง หรือการกระทำที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม เช่นอาจจะขี้เกียจทำงานผิดพลาดบ่อยๆ ขาดความต่อเนื่อง ไม่มีความตั้งใจจริง หรือแม้จะใช้ความพยายามไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร พูดง่ายๆก็คือทำไม่ถูกเรื่อง ไม่ถูกวิธี หรือทำไม่มากพอนั่นเองค่ะ
โอ้ ข้อนี้นี่น่าจะใกล้ตัวพวกเราหลาย ๆ คนเลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่อะไรๆมันก็เร็วไปหมดเลย อาจจะทำให้เราท้อถอยง่าย หรือบางทีก็พยายามผิดจุดไป การเข้าใจปโยควิบัตินี่จะช่วยเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะมันชี้ให้เราเห็นว่านอกจากปัจจัยภายนอก อย่างคติหรือการนะคะ หรือเรื่องร่างกายอย่างอุปธิแล้วเนี่ย
ครับ
ความสำเร็จหรือความล้มเหลวส่วนหนึ่ง มันก็มาจากการกระทำของเราเองนี่แหละ การตระหนักรู้เรื่องปโยควิบัติจะกระตุ้นให้เราหันมาตรวจสอบตัวเองว่า เอ๊ะ เราใช้ความพยายามถูกทางไหม มีความอดทนพอหรือยัง วางแผนดีพอไหม
อืม
มันคือการเน้นย้ำความสำคัญของการลงมือทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราน่าจะควบคุมได้โดยตรงมากกว่าปัจจัยอื่น ๆ นะคะ
ฟังดูแล้วการเข้าใจวิบัติ 4 ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การหาข้ออ้างให้ตัวเองเลยนะครับ แต่เป็นการสำรวจปัจจัยรอบๆ ตัวเราให้ครบถ้วน เพื่อจะได้วางแผนชีวิตหรือปรับวิธีการของเราให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการมองตามความเป็นจริงว่ามันมีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมได้ยาก เช่น สถานที่เกิด ยุคสมัย หรือสภาพร่างกายบางอย่าง แล้วก็มีปัจจัยที่เราควบคุมได้มากกว่า คือความพยายาม การกระทำของเราเอง
ครับ
การเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้ จะช่วยให้เราเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง ใช้ความพยายามได้ถูกจุด แล้วก็รับมือกับอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมีสติมากขึ้นค่ะ
เป็นมุมมองที่ให้ทั้งความเข้าใจในข้อจำกัด แล้วก็ให้พลังในการลงมือทำด้วยนะครับ ฟังแล้วก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับว่า ในโลกยุคดิจิตอลที่มันซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆแบบทุกวันนี้เนี่ย นอกจากวิบัติ 4 แบบดั้งเดิมที่เราคุยกันไปแล้ว มันอาจจะมีวิบัติรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอีกไหม ที่เราอาจจะต้องเรียนรู้และเท่าทันมันเพิ่มขึ้นอีกเช่นวิบัติจากการรับข้อมูลข่าวสารที่มันบิดเบือนมากๆ หรือวิบัติจากผลกระทบของเทคโนโลยีที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นชัดเจนในตอนนี้ อะไรแบบนี้ครับ